สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ GS แปดห้าห้า ผมท่านผู้ชมนะวันนี้กิเลนผยองเดชนะผมวิถีแห่งกิเลนค่าย พี จี เราจะมาซื้อฟรีสปินกันหน่อยฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยโปรโมชั่นดีๆลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เท่านั้นนะถ้าพร้อมแล้วกระทืบไลค์กดติดตามแล้วไปลุยกันเลยวันนี้ผมมารอบเที่ยงคืนนะผมท่านผู้ชมนะใส่ สามพัน ก่อนแล้วกัน โอ้โหรอบคือน้อยมากครับผมท่านผู้ชมนะแต่คูณเพิ่มทีละสาม รอบน้อยจัดนะครับผมท่านผู้ชม ฟรีจัดเลยผมว่า <laughs> น่าจะไม่มีอะไรครับผมรอบนี้ วาร์ปไม่เหมือนกันสักตัวผมท่านผู้ชม อนุสาวาร์ปอันนี้ให้นะ คูณเราเพิ่มเยอะนะท่านผู้ชมนะแต่ไม่ไหลอะดิประเด็น งานเข้าละ ขอกลับมาคืนทุนได้ไหมจะยากอยู่อะ โอ้ท่านผู้ชมรอบสุดท้ายผมคูณสิบหกเนี่ย บันเทิงจริงนะผมท่านผู้ชมนะอุ้ยสวยผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหแต่ไม่ถึงตัวนี้ผมท่านผู้ชมนะไม่ไปถึงตัวนี้นะถ้าไปถึงตัวนี้นี่จบแล้ว จริงๆนะเนี่ยมีช่องนี้อยู่แล้วนะ ตัวเคก็ไม่มาให้เราครับผม โอ้โหจบ มาวัดขึ้นไปเรื่อยผม สี่พันห้าร้อย ครับผม ดูที่ว่าเราจบที่ เจ็ดพันห้าร้อย ไหมแต่ผมไม่อยากขอ เจ็ดพันห้าร้อย นะผมขอที่จบที่ สี่พันห้าร้อย ก็ได้ปะ หลอมๆนะ เมื่อกี้รอบน้อยจัดท่านผู้ชม โคตรฟรีครับผม ใส่กิเลนค่าย พี จี ช่วงนี้ก็เกลือแน่ๆนะ สวยมากครับผมผู้ชมนะ ตัว เค ไม่มาผมผู้ชมนะถ้าตัว เค มาได้ไหลต่อนะแน่ๆละ ตัว เค ได้ไหมเพื่อน ตอนนี้คูณผมสิบห้าครับผมมีโอกาสนะท่านผู้ชมนะมีโอกาสนะบอกไว้ก่อน โอ้โหวายมาช่องสองไม่ได้อะไรครับผมท่านผู้ชมนะลางไม่ดีละ What the fuck ตัวเคครับผมท่านผู้ชมนะมา คือตอนนี้คูณเดือดไว้ท่านผู้ชมนะตัว J ช่องสอง ไม่มาว่ะคูณเดือดจริงครับผมแต่ยังไม่มานะท่านผู้ชมนะคูณยี่สิบเอ็ดแล้วอะ ขอเปิดใหญ่เปิดเดียวจบเลยนะ สวยเพื่อน ถุงเงินครับผมท่านผู้ชมนะต้องเป็นถุงเงินเท่านั้นถึงจะจบ ถ้าถุงเงินมานี่จบแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ โอ้ไหลจัดครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้เปิดเดียวจบเลย สวยจัดครับผม โอ้โหดูดิหน้ามามากครับผมท่านผู้ชมนะเปียปีเซียเนี่ยท่านผู้ชมนะเนี่ยตรงเนี้ยโหมานี่หลายตังค์นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าคูณเราเยอะมากครับผม ได้จบนะท่านผู้ชมนะคูณสามสามครับผมท่านผู้ชมนะฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไปด้วยสำหรับ จี เอส แปดห้า ใครอยากเล่นลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เลยครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะผม see you.